ฟังฟังเสียงผมพูดเอานะครับ ฟังเสียงผมพูดเอานะครับ เพราะว่า ทางเขาไม่ค่อยอยากอนุญาตให้ถ่ายภาพเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ตัวเลขยังไงนะครับ เพราะมันมองไม่เห็นนะครับ มันไกลนะครับ อยู่ไกลๆแล้วกันนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ เพราะว่าท่านเดินทางมาจากที่อื่นนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ก็ ขอสงวนนะครับ สงวนผลที่มานะครับ สงวนสิทธิ์ รำนะครับ ตอนนี้ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็รำแล้วนะครับ องค์ลงแล้วนะครับ องค์ลงนะครับ องค์ลงแล้วก็รำแล้วนะครับ ตอนนี้ทางพระอาจารย์ก็ทำพิธีนะครับ สวด สวดแล้วนะครับ สวด สวดไปเรื่อยๆนะครับ สวดทำพิธีสวดไปเรื่อยๆ สวดไปเรื่อยๆ ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ไม่อนุญาตให้ถ่าย แต่ถ่ายไกลๆนะครับ ทรงงวดแรกนะครับ ทรงงวดแรกนะครับ จุดนี้นะครับ พญาจอมปลวกโพนกลางแม่น้ำลำน้ำมูลนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ว่าเป็นสะดือนะครับ สะดือแห่ง อีสานนะครับ สะดือพญานาค เป็นวังพญานาคคำชะโนดแห่งที่สองเลยก็ว่าได้นะครับ มืดนะครับ มืดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ ไปในโอกาสนี้ด้วยนะครับ แค่เราอยากให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ ว่าเราก็ไม่พลาดนะครับ เราก็ มีตัวเลขไหนเราก็อยากให้แฟนช่องนะครับ ได้ชมกัน
ดีใจที่สุด
ถ่ายไว้ในจอ ถ่ายวิดีโอ
โอ้เมืองของข้า
เหรอ
ท่านพญาศรีสุทธิ
ต้องมาปลดปล่อยแม่แล้วเนาะ
เมืองศรีปทุม เป็นเมืองที่คำสั่ง ครอบครัวของเรารับคำสั่งจากท่าน บัดนี้ท่านมาถอน ท่านมาสั่งแล้วข้าดีใจ สามีข้าจะได้ไปสักที
ทั้งหลายยาสาวาสังโฆนาทีหิตวังพุทธังติตังธัมมังสังฆายาสาวาจึงมาปลดปล่อยโยโสพุทโธติติจิตวังพุทธัง ติอิตวาสังขาราติอิตวาสังขานังธัมมังติอิตวาโยสังโฆโยโสอัจยะสังฆานะติอาสังฆาติมิติมิติมิติอิตวังพุทธังธัมมังยะสาอัตยาสังโฆยะสาพุทธานาสันโธเตสังฆาพุทธานาสันโธติอิตวังพุทธังธัมมังมิเตอัตยาดวงวิญญาณสลายทั้งปวงอยู่ในโลกาทีวาสังโฆติอิตวาสังขาระลาสาระสังขาระสังขายะสังขาระสันโธมิติตวาสังฆาพุทธานังกายากายังพลังเตโชกายโยกายาพุทธายะกายะกายังพลังเตโชกายตามสิบสองรวมมาเป็นหนึ่งดินน้ำลมไฟไหลเข้ามาเป็นหนึ่งธาตุสี่ธนาไหลเข้ามาเป็นหนึ่งเทวาเทวดาผู้มาประชานลงมาตั้งแต่บัดนี้มิติอิตวังพุทธังธัมมังมิติอิตวาสังขายะนาโคนาคาอินทาเทวาเทวดามาเป็นสักขีพยานตั้งแต่บัดนี้มิตวาสังโฆโกโสอัตโยอัตโยอัตยาพุทธานาสันโธติอิตวาอัตยาสังฆาติอิตวังพุทธังธัมมังติอิอิติติติมิตวาอัตยาอิติอิติหิตังธัมมังติติอิตวาสังฆาเตอัตยาสังขาราสาวาสังโฆละสังฆานะสันโธติอิตวังธัมมังเมตตาสังฆาเทวาเทวดาผู้มาเป็นสักขีพยานศาสนาสังฆาสัพพิชาสัมปันเตเตนะมังอาสตุวิญญาภารมีโดเท อิตวังพุทธังอิตวายโยสันโตโกสันโตสันโตนะโมพุทธายะพุทธนะพุทโธพุทโธสันโตติอิตวังพุทธังติอิตวายาพุทธนังพลังเตสันโตเตอาภยาสังฆานังพุทธายะพุทธานะพุทธายะพุทโธโกพุทธโยสันโตโกสันโตติตวาอัจนังพลังเตโยสันโตเจ้าที่เจ้าภูมิผู้มารักษาพุทธานาพุทธานังพุทธังติติติตวายโยสันโตติอิตวาสันตาท้าพยาเวสสุวรรณหลักประจำในเมืองโลกาผู้มาประทันลงมาสู่แดนโลกาสันโตติติตวายโยสันโตติตวังพุทธังยะพุทธนะพุทโธโกพุทโยสันโตอานาพุทธายังพุทธังจิตตังธัมมังเมตตาสังขาเยพุทธาเจลงจิตเตเดสานะโกโกพุทโยสันโตอานาพุทธานาพุทธายาพุทโธโลโกทิโยสันโตติติตวายโยสันโตติตวังพุทธังติตวายะพุทธนะพุทธายะพุทโธโลโยสันโตที่มาปลดปล่อยให้พวกเจ้าดวงวิญญาณทั้งหลายโลกนี้พวกเจ้าจึงปีเป็นปุกเถกอาณาสันธาปริยาสันตุติตวายาพุทธังพุทธังติอิตวังพุทธังเตอิตวายโยสันโธนะพุทธายะชนะมารทั้งหลายทั้งปวงบุญญา
อืม
ก็คือไทยอะไรที่ ได้เรียกอัญเชิญลงมาในวันนี้
ผู้ที่จะได้ปลดปล่อยดวงสะดือที่ ที่ในสะดือและสถานที่แห่งนี้เพื่อให้เป็นอิสระ เพื่อจะได้ไปสร้างบุญบารมีต่อไป
จะให้ปลดปล่อยทั้งหมดใช่ไหม
ที่เพื่อปลดปล่อยทั้งหมดให้เป็นอิสระ ที่จะได้ทางฟ้องทางสร้างสร้างบุญก็เป็นมานานแล้ว
อันมีคือเยเทวาสนุติยินยะติโนอันโนเมใจอิสนาบาลามไปเชนติโอโมบาตาตุมาตายินดีที่ที่สุมียาจันมามาดูมานันตุเบียนจันจะที่สินติติยตุออนมังมันนาชีติโตมาขอุมาอุมาชีติโอปัญญติเตลันดาติอันดาติโจโกยานาโคนาคาคุลมมังสิติยินติปัญญาภูพันนันตาอันเดติเยสุโอมาเยสุโกยโตมันสิยมอนปัญญติยันจะลนมายินดีลินลินดินดุติลินวาปลุใจกันเชออนดาติติหุดาอามูบันนีมีอันนาอันมิเอเนตสโรมาเนียโจโอมันดยุกติเจยามเนียนเนียงยังโจโอมาบงอมอมบัสไลยันยันบุปรยสละอานันปุปุปุปะปะทุนาเยตโตเบอินดาเอาเลนอาโยสอานันปุปะกายากายโยสโอนันปฏิติเยตนามปุโลมาติอินทิอิโยมันดิสิเทวาเยอสุวันนันเทวาทิโอเทเทวาอันเดเทวาอดุลบดุอินาสุติติติจเนโยปังอโพนาคาสิวาพุทโธโยสันติอิติจลาบันนังยันจาปุเลตาอิสลมดีสุสียาเจ้าปยาเวสวันหมดจันเดชะตุมีจันลงปาบุมีเดเอยินดาเปวินยิโตอมานทิสามันเจ ทิสาอิโสมันเจสังโฆทีทุกคนทุกคนที่สร้างเจ้าเพื่อปลดปล่อยพวกเจ้าไปสู่สุคติคืออนาสัมภาปัญญาสังโฆนะพุทธายะจึงปัญญาไปสู่สุคติ
ขอบพระทัยเจ้าค่ะ
พวกเจ้าจงไป ดูจิตนะจิตยันติอลาพุทนา อลาเจจะเป็นคมอะไรติโลมนะพวกเจ้าอยู่สุโมมันจะติสีสีและลูกหลานทุกคนพวกเจ้าจงเดินทาง เป็นสุข เป็นสุขเป็นสุขทุกองค์ทุกตนด้วยนะ
ขอให้ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
สาธุสาธุ
ให้สมสุขสุขแล้ว
สา
ขอพระคุณพระเจ้า
สาธุ
ได้
ธุสาธุ
ภายหน้าต่อไป
อย่างนั้นเรากลับนะ
<laughs>
เอาลูกหลาน มา มาช่วย มา ทำยังไงร่างกายที่สุด
ขึ้นลอยครับ
แล้วถ่ายแล้วตอนนี้
พัฒนาการเป็นต่างๆเนาะ
แก่ก็จะเดินทางไปจุดที่หมายที่เป็นบารมีที่สร้างไว้ ทำเลยทุก คน รับส่วนบุญส่วนกุศลให้ตัวเองทุกคนทุกคน เพราะลูกหลานมีอะไรที่พ่อ ช่วย
โชค
มันว่า ยังขออย่างให้ช่วยให้ ค่ะ บารมีขอโชคขอลาภแล้ว
ขอโชค
ขอใช้
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
บอกนะ
ที่ให้เราช่วยสร้างสิ่งเราเป็น ร่างกาย หรือจะช่วยวาจา เราอยากจะช่วย
ครับ ช่วยครับ
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ด้วยสิ่งไหนดีสิ่งไหนก็
อ่าอย่างนี้เนาะ
ครับเงินทอง
ดูได้ไหม อากาศ ตาดีไหม
โอ้ยก็เห็น
บ่เห็น
โอ้เห็นแล้วครับอาจารย์
โอ้เห็นแต่
ไม่เห็นเหมือนพ่อเด้อ
บอกบอกเป็นตัวพวกลูกหลานโดดพ่อโอ้ย
เป็นมาให้เบิ่ง
โปรดท้ายพวกลูกหลาน
เห็นเห็นเดี๋ยวมันมืด
น้อยเห็นเป็นอากาศตัวเนาะ
เอาอย่างนั้นใช่ไหม เอาอย่างนี้นะ
จ้า
เริ่มต้น ห้า
ห้า
หก
หก พูดเสียงดังเลย
สาม
สาธุ
ทุกคนทำหา ผ่านตรงนี้ได้ ไปช่วยกันสร้างเจดีย์ลูกนะ
ครับผม
รับพรแล้วเราก็กลับแล้ว
สมมติ